โมเมนต์ชวนยิ้มเมื่อน้องดีแลนหวีผมให้น้องเดมี่ เมื่อวันที่ 13 มีนาคม หนุ่มแมทธิวดีนได้ออกมาประกาศผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวว่าตัวเองติดเชื้อโควิด-19 หลังจากนั้นวันที่ 16 มีนาคม ลีเดียได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่าน IG ว่าตัวเองนั้นติดเชื้อโควิดจากแมทธิวเช่นกัน และสำหรับลูกๆทั้งสองคนน้องเดมี่ดีแลนในช่วงนี้ต้องอยู่กับคุณตาและคุณยาย ล่าสุดในอินสตาแกรมของน้องเดมี่ที่คุณแม่ลีเดียเป็นคนดูแล ได้โพสต์คลิปวิดีโอ ในคลิปจะเห็นว่าน้องดีแลนได้ทำหน้าที่พี่ชายหวีผมให้กับน้องสาวเดมี่ที่นั่งอยู่บนโซฟา โดยโพสต์ระบุแคปชั่นว่า #ยักษ์ and แป๋วดูแลน้องแทนหมามีครับผม Looking after my sister เรียกได้ว่าระหว่างที่พ่อกับแม่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล น้องดีแลนที่ทำหน้าที่เป็นพี่ชายก็ดูแลน้องสาวได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ